รู้เลยทำไมศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้สร้างหุ่นออปติมัสตลาดน้อยเฉลยเอาอะไหล่มาจากไหนนะคะ ฟังชัดๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่บริเวณตลาดน้อยไปแล้วนะคะสำหรับหุ่นยนต์ออปติมัสนะคะ หลังจากเหล่าสายมูแห่มาทดสอบความขลัง หลังเจ้าของร้านเครื่องดื่มลองขอพรขอให้ยอดขายทะลุเป้าปรากฏว่าสมตามความปรารถนานะคะ และนำน้ำมันเครื่องแก้บนตามสัญญาทำให้คนแห่ไปกราบไหว้ขอพรนะคะ และสมหวังประสบความสำเร็จกันหลายคนบางคนถึงกับยกนางรำมารำแก้บนหน้าหุ่นยนต์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเฮียเซงนะคะจูเนียร์ตลาดน้อยอายุ 68 ปี ผู้สร้างหุ่นออปติมัสพรามนะคะ โดยเฮียเซ้งกล่าวว่าหุ่นทั้ง 3 ตัวตนขายหมดแล้วใครสนใจพร้อมส่งให้ฟรี โดยบอกว่าหุ่นต่างๆ ที่สร้างใช้เวลาไม่เกิน 20 วันนะก็สร้างเสร็จ ส่วนเหล็กที่นำมาสร้างเฮียเซ้งยอมรับว่ามาจากอะไรรถ 10 ล้อรถ 6 ล้อรถเก๋งที่ชนกันตาย หุ่นยนต์พวกนี้เอาชิ้นส่วนมาจากรถชนทั้งนั้นนะคะ แกก็เอามาแกะอะไหล่บางส่วนที่ใช้ได้มาขาย ชิ้นไหนใช้ไม่ได้ก็ชั่งกิโลนะคะส่วนเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่คนเชื่อพูดยากถ้าถามตนว่ากลัวไหมตนไม่กลัวเพราะตนเป็นคนจิตใจดี อีกอย่างหนึ่งตนมีความมั่นใจ เพราะว่าเป็นเถ้าแก่มาได้เพราะจบปริญญาตรีชีวิตมาปริญญาตรีชีวิตหมายความว่าจับต้องอะไหล่ทุกชิ้นส่วนมาหมด ถือว่าโดนใจสายมูกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ